สหรัฐตั้งข้อหาแก๊งยากูซ่าค้าส่วนประกอบนิวเคลียร์จากเมียนมา กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐระบุว่าได้ตั้งข้อหาแก๊งยากูซ่ากลุ่มอาชญากรข้ามชาติชาวญี่ปุ่น ฐานสมรู้ร่วมคิดในการค้าส่วนประกอบในการทำอาวุธนิวเคลียร์จากเมียนมา ทาเคชิ อิบิซาวะ วัย 60 ปี และสมภูสิงหสิริ วัย 61 ปี ค้ายาเสพติด อาวุธ และส่วนประกอบที่ใช้ผลิตนิวเคลียร์ ด้านแอนมิลแกรม หัวหน้ากองบังคับการปราบปรามยาเสพติด ระบุว่าผู้ที่ถูกตั้งข้อหานั้น ค้ายูเรเนียมและพลูโทเนียม เกรดที่ใช้ทำอาวุธอย่างผิดกฎหมาย จากเมียนมาไปยังประเทศอื่น ๆ โดยผู้ต้องหาคาดว่าจะถูกนำไปใช้เพื่อทำอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน และได้มีคำสั่งให้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองราย รายงานข่าวจากสำนักข่าวรอยเตอร์สระบุว่า อิบิซาวะและพวกได้แสดงตัวอย่างส่วนประกอบนิวเคลียร์ในประเทศไทย ต่อสายลับที่ปลอมตัวเป็นผู้ค้ายาและอาวุธ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของไทยได้ร่วมมือกับสหรัฐ และสามารถยึดของกลางเอาไว้ได้ ภายหลังได้มีการยืนยันว่าของกลางที่ยึดมาได้นั้นมีส่วนประกอบของยูเรเนียมและพลูโทเนียม ด้านแมทธิวโฮเซน ผู้ช่วยอัยการสูงสุดระบุว่า อิบิซาวะถูกตั้งข้อหาว่าสมรู้ร่วมคิดในการขายส่วนประกอบที่ใช้ทำอาวุธนิวเคลียร์และยาเสพติดร้ายแรงจากเมียนมา รวมถึงเป็นตัวแทนกลุ่มติดอาวุธในการซื้ออาวุธ ส่วนก่อนหน้านี้ในปี 2022 ทั้งคู่เคยถูกตั้งข้อหาค้ายาเสพติด รวมถึงข้อหาเกี่ยวข้องกับอาวุธมาแล้ว